เขาถามว่าในรูปนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป เรามาหาคำตอบกันครับ
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใครที่เล่น TikTok เป็นประจำน่าจะเคยเจอวิดีโอหนึ่งนะครับที่มีครูประถมนะครับวาดรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ครับและก็ถามเด็กๆว่าเด็กๆจ้าในรูปนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะครับซึ่งคนก็เข้าไปตอบกันเยอะแยะมากมายครับตอบผิดบ้างตอบถูกบ้างหรือว่าไม่รู้ใครผิดใครถูกไงกันแน่ครับวันนี้เรามานั่งคิดกันดีกว่าครับว่าไอ้เจ้ารูปสามเหลี่ยมแบบเนี้ยมันมีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่อันกันแน่ครับ ตัวนี้เพื่อนๆกดอยู่วิดีโอปุ๊บแล้วดูครับคิดไว้ในใจก่อนเลยครับว่ามีกี่รูปครับเดี๋ยวเรามาชำแหละกันไปชัดๆเลยครับว่ามีกี่รูปนะอันนี้ไม่ได้ยากเกินไปผมเคยเจอรูปที่ยากกว่านี้มีเส้นข้างในอีกเส้น2เส้นอันนั้นโอ้โหตายตาเหลือกเลยครับอันนี้ผมเชื่อว่าทำได้นะมาเรามาดูกันครับ มาดูกันครับตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าได้ทั้งหมดกี่รูปผมเลยวาดรูปที่เหมือนกับเขาเยอะๆไว้ก่อนครับผมจะทำสีให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับจะได้เข้าใจนะครับนี่ด้านล่างนี้ผมเขียนไว้อยู่ครับสีที่เห็นด้านล่างนี้คือแทนจำนวนสามเหลี่ยมที่เราจะนับกันนะครับ1 2 3 4หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าผมจะเอาสีเขียวเนี่ยลากเส้นช่องที่มีสามเหลี่ยมแค่รูปเดียวเท่านั้นในตัวมันเข้าใจไหมครับ อธิบายอย่างนี้ก่อนจะได้เข้าใจดูตัวดึงสมมติว่าตัวแรกตัวใหญ่สุดเนี่ยรูปใหญ่สุดนี้เลยนะอันเนี้ยมันมีสามเหลี่ยมซ่อนอยู่ข้างในทั้งหมด4อันถูกไหมครับนี่1 2 3 4อันเล็ก4อันเป็นอันใหญ่1อันเนี้ยมี4อันผมก็จะใช้แทนเป็นสีส้มแบบนี้โอเคไหมอย่างนี้พอเข้าใจนะจะได้เข้าใจนะครับมาเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับอันแรกเราเริ่มสีเขียวนะครับเริ่มที่1อันก่อนนะครับนับก่อนเลยว่าพวกสามเหลี่ยมที่มี1อันนะมีทั้งหมดกี่อันนะเอาไกลๆหน่อยนะครับเราเริ่มอันแรกเลยนะครับนี่1อันก็คือตรงนี้1อันนะครับรูปที่1นะครับนี่รูปที่2เราอย่ามาชนซ้ำกันนะครับแล้วก็รูปที่3ตรงนี้ เห็นไหม เพราะนั้นรูปที่4ก็ต้องเป็นอันนี้ต่อไป นี่นะเห็นไหมตรงเนี้ยสามเหลี่ยมที่มี1อันเนี่ยก็คือ4แล้วใช่ไหมครับถูกไหมครับเราเขียนจุดแยกไว้ต่างหากครับจะได้ไม่งงนะครับไอที่มี1อันนี้นะครับเท่ากับมี4รูป นี่นะครับ1อันมี4รูปนะครับเราจดไว้ต่อไปครับสามเหลี่ยมที่มีซ้อนในตัว2รูปครับซ้อนในตัว2รูปคือแบบนี้ครับเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับซ้อน2รูปเห็นไหม นี่มีเส้นนี้2เห็นไหม1ต่อไปอันนี้2ให้แน่นอนก็เถิบขวาไปอีกครับ นี่3รูปนี้เห็นไหมครับสามเหลี่ยมที่มี2รูปมี3แล้วมีอีกไหมลองหาดูสิมีไหมไม่มีแล้วนะ ก็จะเป็น3นะครับเราจดต่อเดี๋ยวที่เป็น2รูปเท่ากับมี3รูป โอเค ต่อไปเลยนะครับถ้าเป็นสีม่วงคือที่มี3นะครับที่มี3ก็หมายความว่าแบบนี้ นี่ปั๊บ นี่นะครับ1 2 3ในรูปมันมี3มันก็จะมีแค่2อันเท่านั้น ซ้าย กับขวา นี่แค่นี้เท่านั้น3มี2รูป โอเคทีนี้ก็เหมือนที่บอก4ก็คือรูปใหญ่นี่แหละพูดง่ายๆนะรูปใหญ่สุดเลยปั๊บปั๊บ ปั๊บ มีรูปเดียวเลยนะครับถ้ามีสามเหลี่ยมข้างในเป็น5ก็ไม่มีแล้วมันหมดแค่นี้จบครับก็เท่ากับว่าไอ้ที่มีสามเหลี่ยมข้างใน4รูปมี1รูปครับ นี่ครับเมื่อเราบวกกันมาทั้งหมดนะครับ4บวก3บวก2บวก1ก็จะเป็น10รูปพอดีครับ นี่ครับได้10รูปนะครับนี่แหละวิธีการคิดของผมนะครับเพื่อนๆตอบถูกไหมครับเพื่อนๆคิดได้แบบผมหรือเปล่าครับผมคิดได้แบบนี้นะครับไม่รู้ถูกหรือผิดแต่ผมมั่นใจว่าถูกเพราะมันก็แบบเนี้ยครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วมันจะมีแบบว่าตกหล่นตรงไหนไปนะครับเราคิดเป็นรูปแบบนี้แน่นอน 100% นะครับแค่10นะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ขีดทิ้งไปอันนี้ขีดทิ้งไปอันนี้วาดเผื่อมาให้ใช้เฉยนะครับนี่เท่านี้นะครับ10รูปครับโอ้ เย้ นี่เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับเราต้องคิดเป็นขั้นเป็นตอนให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับเอากระดาษมานั่งวาดนั่งเขียนแบบเนี้ยไม่มีพลาดแน่นอนครับเห็นไหมอันนี้คือผมต้องทำเป็นภาพมาให้เพื่อนๆเห็นนะครับเลยต้องวาดเยอะต้องเขียนเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอในชีวิตจริงเราเห็นรูปปุ๊บเราก็คิดในใจได้เลยอะที่มีสามเหลี่ยมไม่ทับกันเลยครับมี1 2 3 4อ่ะที่2มี1 2 3ที่3มี1 2แล้วก็รูปใหญ่มี1โอเคทั้งหมดตอบ10อะไรอย่างนี้นะครับมันคิดได้นะครับแต่ถ้าคิดไม่ออกช่วงแรกๆเอาแบบนี้ก็ได้ครับเขียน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 อย่างนี้ครับดูให้จบดูให้ครบรอบคอบมากๆครับแล้วจะไม่พลาดครับรูปนี้ผมฟันธงเลยครับคำตอบคือมี10รูปครับเดี๋ยวผมลองดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนะครับดูซิว่าเพื่อนๆตอบถูกหรือเปล่า ดีมากเลยนะครับที่ครูคนนี้เอามาสอนเด็กประถมนะไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันช่วยให้เด็กคิดแบบเป็นระบบคิดในรอบคอบด้วยถ้าบางคนมองผิวเผินนะโอเคอาจจะรูปใหญ่1แล้วก็รูปเล็ก1แล้ว4ตอบ5รูปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกได้ว่ายังไม่ละเอียดพอนะครับเราสามารถสอนเขาบอกว่าให้มองให้ลึกให้มองให้กว้างให้มองให้หลากหลายครับจะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันซ่อนอยู่ถึง10รูปเลยนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่หมดแค่นั้นครับวันนี้ผมมีรูปที่ยากกว่านี้มาให้ดูครับเอารูปขึ้นมาเลยครับนี่ครับจากเมื่อกี้ที่มันเป็นแบบเส้นตรงลงมา3เส้นนะครับตัดไปเหลือ2เส้นแต่มีเส้นแนวนอนเพิ่มมาอีก2เส้นครับคราวนี้ก็ถามเหมือนเดิมครับว่ามีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปครับเอาแล้วครับตรงนี้สังเกตดีๆนะมันจะมีหลอกนะครับตรงสามเหลี่ยมด้านล่างๆอ่ะมันจะเกือบเหมือนสามเหลี่ยมแต่ไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหมายความว่าอะไรมี3มุมไงถ้าด้านล่างนี้มันมี4มุมคือสี่เหลี่ยมไม่ใช่นะครับต้องดูให้ดีนะครับผมว่าเวลาเพื่อนๆคิดและตอบครับว่ารูปนี้มีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปครับอ่ะมาเลยเขียนมาเลยเดี๋ยวผมนอนรอตรงนี้นะครับเขียนเสร็จเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับขอหลับสักหนึ่งงีบนะครับ
The next morning.
อ่ะผมว่าเขียนเสร็จกันแล้วนะครับ เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ นี่ครับ คำตอบก็คือได้ 18 รูปครับ ไหน มีใครตอบถูกบ้าง เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านดูนะครับ มันมี 18 รูปตามนี้เลยนะครับ ลองไล่กันดูไปนะครับ อันนี้คือเราเริ่มจากสามเหลี่ยมเล็กข้างบนก่อนนะครับ จะมี 3 รูปเห็นนะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เริ่มทีละแถว แถวบน 1 แถว แถวบนรวมแถวกลาง 2 และแถวบนรวมแถวล่าง คือวิธีคิดอ่ะ มันจะแตกต่างกับอันแรกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันช่องมันเยอะ มันอาจจะมีงงได้ ถ้าเราคิดเป็นช่องอย่างนั้นนะ9ช่องเลยนะ เห็นไหม1 2 3 4 5 9มันจะงงมากๆนะครับ ผมก็เลยว่าเป็นแบบนี้ดีกว่า แถวบน 2 แถวบน แล้วก็ 3 แถวทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้านับเฉพาะแถวบนนะครับ ก็จะเห็นไหมครับ 1 2 3 4 5 6 จะได้ 6 รูปอย่างนี้นะครับ เป็น 1 ช่องกับ 2 ช่องนะ แล้วก็ 3 ช่องอันหนึ่งทั้งหมดได้ 6 รูปนะครับ พอมาแถวถัดไปครับ แถวบนและแถวกลางนะครับ ปุ๊บ ก็จะมี 6 รูปเช่นกันครับ เห็นไหม1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นทั้ง 3 แถวเลยก็จะมี 6 เช่นกัน 6 6 6 6 38 ครับ รูปนี้มันเหมือนจะหลอกครับ เหมือนจะยากนะ แต่จริงถ้าคิดแล้วคิดดีๆ ไม่ยากนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละเรื่องวุ่นๆของสามเหลี่ยมนะครับ ที่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็เฟี้ยวใช้ได้นะครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้เราคิดอ่ะ ให้เราคิดแล้วแบบถูกปะวะ ถูกหรือผิดวะ หมดยังวะ มันจะมีคำถามในใจเสมอครับแบบเราคิดหมดยังวะแล้วพลาดตรงไหนไปปะวะ แล้วถ้าเกิดคนที่คิดแบบวาดหรือมาไม่ดีนะครับ จะงงครับสับสนกับตัวเอง เอ๊ะ ตรงนี้กูนับยังวะ ตรงนี้นับยังวะ เอาเอ้ยงงงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสอนให้เราคิดเป็นขั้นเป็นตอนไม่มั่วครับ อันนี้ดีมากเลยครับ ขอบคุณวิดีโอของคุณครูที่ใน TikTok นี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเด็กห้องเนี้ยโตขึ้นไปมีคุณภาพแน่นอนครับ ถ้าเจอครูแบบนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูผมอยู่จะตอบถูกกันนะครับ และวิดีโอนี้เป็นเรื่องการคิดเลขคิดอะไรแบบนี้ขำๆสั้นๆนะครับ ขอคนละหนึ่งเสียงนะครับว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบเดี๋ยวผมจะหาอะไรที่มันยากๆแบบเนี้ยมาท้าทายเพื่อนๆแล้วกันนะครับ พร้อมเฉลยเลยจบในวิดีโอเดียวนะยังไงก็ส่งสัญญาณบอกผมด้วยนะครับ กดไลค์วิดีโอหรือไม่ก็คอมเมนต์บอกนะครับ เอาอีกครับพี่ เอาอีกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับ ช่องผมตามใจคุณดูอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอมาจากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนครับปวดเสียงเวียนเก้าคิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยสามเหลี่ยมโอ้โหตอนนี้โลกเป็นสามเหลี่ยมหมดแล้วครับเนี่ย <laughs> โอเคไปครับสวัสดีครับ โลกเป็นสามเหลี่ยมหมดแล้วดีนะแว่นผมก็เป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยเนี่ยเห็นป่ะ